สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะ เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดภาษาไทยเล่ม4เล่มนี้มาแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เปิดไปที่หน้า32เลยนะคะ เราจะทำต่อ จากคราวที่แล้วนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ดูที่ข้อ3ค่ะ ฝึกอ่านคำกลอนสอนอ่านแม่ตาเกิล อ่านตามคุณครูนะคะ ข้าวสวย ข้าวเหนียว กินกับของเปรี้ยว มะนาวมะง่ว งูเขียวเลื้อยไป บนไม้ขอบรั้ว แล้วเลื้อยออกจั่ว ห้อยหัวลงมา ค่ะ เด็กๆฝึกอ่านนะคะ อันนี้คือคำ ที่มีมาตราเกิลก็คือคำที่มีวอแหวนนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดู เขามีหมายเหตุนิดนึงคำว่ามะง่วหมายถึงอะไรคะมะง่ว มันเป็นชื่อส้มชนิดหนึ่งนะคะ ผลคล้ายส้มโอ แสดงว่ามีขนาดใหญ่นะคะรสเปรี้ยวจัดเลย ใช้ผสมกับขมิ้นเพื่อเอามาย้อมผ้า แสดงว่ามะง่วใช้ย้อมผ้าได้นะคะ ดูข้อ4ค่ะ เขียนวงกลมล้อม คำที่ไม่ใช่คำที่มีตัวสะกดในมาตราเกอเขียนวงกลม คำที่ไม่ใช่คำที่มีตัวสะกดในมาตราเกอข้อกอไก่ค่ะ เด็กๆที่ข้อกอไก่นะคะ อ่านเปรี้ยว ข้าว สวย ฉะนั้นคำไหนที่ไม่ใช่มาตราเกอมาตราเกอคือคำที่มีตัวสะกดตัวอะไรสะกดคะ ถูกต้องค่ะวอแหวน ฉะนั้นคำว่าอะไรคะ สวยใช่ไหมคะ เพราะลงด้วยยอยักษ์ก็ขีดนะคะ เด็กๆอ่านตามและเด็กๆทำเองนะคะข้อขอไข่มะง่ว มะนาว งูเขียวคำไหนที่ไม่ใช่เป็น ตัววอแหวนสะกดคะ ใครว่ามะง่วคะ คนที่ว่ามะง่วถูกต้องค่ะ เพราะมะง่วออกเสียงสระอัว ถึงแม้จะเป็นวอแหวนแต่มันเป็นสระ ฉะนั้นก็วง มะง่วดูข้อคอควาย จัว แล้ว เกลียว คำไหนที่ไม่ใช่วอแหวนสะกดคะ เด็กๆวงเองเลย ข้ององู เหนียว รั้ว แมว คำไหนที่ไม่ใช่วอแหวนสะกดคะ วงเลยค่ะ วงเลยนะคะ เดี๋ยวเฉลย ข้อคอควายคำไหนคะ ที่ไม่ใช่วอแหวนตัวเป็นตัวสะกดคือคำว่าจั่วใช่ไหมคะ จั่ว เพราะว่าจั่วนั้นเป็นสระอัว ข้ององูล่ะคะ รั้ว ไหนใครทำถูกคะเก่งมากเลยค่ะต่อมามาดูที่ข้อ5นะคะข้อ5คำสั่งนะคะ หาคำที่มีตัวสะกดในมาตราเกิล โดยใช้สระที่กำหนดให้อย่างละ2คำ ก็คือเขียนคำมาตราเกิลนะคะแต่ต้องมีเสียงสระที่เขากำหนดให้อย่าง ข้อแรกนะคะเขาให้เขียนสระอานะคะคำต้องเป็นเสียงสระอาคำอะไรคะ เขียนยังไงดีให้มีเสียงสระอาแล้วก็ให้มีวอแหวนเป็นตัวสะกด อ่ะคุณครูลองดูนี่อ่ะเด็กๆคิดมาเขียนสระอาไว้ก่อนอ่ะแล้วให้วอแหวนใช่ไหมคะแม่เกอคือวอแหวนเราหาพยัญชนะต้นสิคะ อา อาอาเพราะอาวอแหวนก็อ่านออกเป็น อาใช่ไหมคะอย่างเช่นคำว่าดาวดอเด็กดออาดาวอดาวอะไรอีกคำคะ เด็กๆเขียนเองนะคะต่อไป สระอะไรคะสระอีสระอี เด็กๆก็เขียนสระอีไว้ก่อน อย่างนี้ก็ได้ค่ะวอแหวนแล้วลองนึกสิคะเอ๊ะคำไหนได้ที่มีเสียงสระอี อี อีอีอีวออิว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 เห็นไหมออกเสียงไปตามเสียงสระนะคะกับตัวสะกดก็อ่านว่าอิวเอ๊ะเราอะไรอิวนิ้วได้ไหมคะนิ้วนออีนิวอนิวโท นิ้ว เห็นไหมคะ อีกคำหนึ่งค่ะก็อีเหมือนกันอีวอเหมือนกันแต่เราจะทำเอาคำไหนล่ะคะ อยู่บนใบหน้าเรา อยู่ในหน้าเราแต่ออกเสียงเป็นสระอีวอแหวน คำว่าอะไร ใครนึกออกครูใบให้แล้วนะ อยู่เหนือลูกตาของเรามันคืออะไรคะเอาไว้ป้องกันเหงื่อไหลเข้าตาได้ อวัยวะนั้นเรียกว่าอะไรคะ ออกเสียงสระอีด้วยแล้วมีตัวสะกดวอแหวนต่อไป ข้อต่อไปค่ะ สระแอเด็กๆเขียนสระแอไว้คำนี้ต้องออกเสียงสระแอแล้วก็มีวอแหวนจะเอาอะไรดีคะ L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  เห็นไหมคะสระแอวอ L เอาคำว่าอะไรแต่ L ไม่มีความหมายใช่ไหมคะเราต้องเอาพยัญชนะอะไรดีมอม้าใส่สิคะเป็นอะไรคะมอแอแมวอแมว ฉะนั้นอีกคำหนึ่งก็เป็นสระแอวอแหวนลองคิดสิคะว่าอะไร คิดได้ไหม ต่อไป สระเอีย เออีอเป็นเอียเขียนสระเอียไว้ก่อนเลยเออีอเป็นเอียแล้วให้มีวอแหวน อะไรดีคะ อะไรเอียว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 เลี้ยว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 เสียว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 เขียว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 เห็นไหมคะขอเอียเขียววอเขียว ฉะนั้นอีกคำหนึ่งลองหาเองนะคะวิธีการ จะหาคำให้ได้ตามที่เขากำหนดนะคะก็ต้องทำแบบนี้ มันจะง่ายนะคะต่อไปข้อ6ค่ะข้อ6เลือกคำจากข้อ5มา3คำและนำมาแต่งประโยคค่ะเด็กๆก็เลือกถ้าเกิดเด็กๆเขียนเองตรงนี้เด็กๆก็เลือก มาเลยได้นะคะ ทำเองเลยนะคะอย่างเช่นอ่ะถ้าคุณเลือกคำว่าดาว เนี่ยแล้วก็แต่งประโยคไปอะไรดาวฉันชอบดูดาวผมชอบดูดาว ดาวมีแสงสว่างมากอะไรอย่างนี้หรือว่าเอาคำว่าแมวเนี้ย พ่อ ที่บ้านมีแมว5ตัวนะคะเด็กๆก็เลือกมาเลยนะคะ ค่ะ ทำได้ไหมคะ เอาคำว่าแมว ต่อไปอีกคำหนึ่งเด็กๆคิดเอาเองนะคะ คิดเอาเอง ทีนี้มาเปิดดู หน้านี้ค่ะ หน้านี้ ข้อ7นะคะข้อ7หาคำที่มีตัวสะกดในมาตราเกิลมา3คำ แล้ววาดภาพระบายสี คำที่มีตัวสะกดมาตราเกิล3คำและวาดภาพระบายสีเมื่อกี้เนี่ยเยอะแยะอย่างเช่นคำว่าอะไร ดาวได้ไหมคะก็ไม่ว่านะคะเด็กๆจะมาไปซ้ำจากหน้าที่แล้วก็เขียนลงไปภาพที่1ดาว แมวได้ไหมคะ ได้อะไรอีกที่เราจะวาดได้ เยอะแยะลองนึกเอา นะคะ ดาวแมวอะไรอีกมะนาวได้ไหมคะก็ได้นะคะ เด็กๆก็ลองหาคำที่เป็น เสียงที่ สระอะไรก็ได้นะคะแต่ให้มีตัวสะกดเป็นแม่เกิลนะคะ3คำแล้วก็วาดภาพ ค่ะ ก็ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ ระบายสีภาพด้วยเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะค่ะ เราจะ พบกันในชั่วโมงหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ